เขากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ลานผาผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ ว่าพระอาทิตย์วันนี้จะขึ้นสวยมากหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ลานผาผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับระยะทางที่เดินขึ้นมานะคะ1กิโลครึ่งค่ะ แล้วก็จะเดินลงไปอีกนะคะ1กิโลครึ่งโอ้โหเป็นระยะทางที่ไกลมากเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆก็กำลังให้ความสนใจในการถ่ายรูปเป็นอย่างมากเลยนะคะ ดูจากภาพบรรยากาศนะคะ โอ้โหวิวนี่สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่ไม่ได้มานะคะ มาเที่ยวที่แก่งตะนะกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับผมก็นายนิธิปกรณ์ช่วยสุดนะครับเป็นรองประธานโรงเรียน phibunmangsahan ครับ
ค่ะ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเข้าค่ายในวันนี้ค่ะ
อ๋อก็รู้สึกดีครับก็ได้ความรู้เรื่องภาษาอังกฤษอะไรการใช้คำ อะไรมานี้แล้วได้แล้วตอนนี้เราก็ได้มาเที่ยวไอ้ผาผึ้งนะครับ ลานผาผึ้งครับ
ค่ะหลังจากที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะไปดู ถ้ำพระนะคะถ้ำพระก็เดินไปอีกสักประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะถึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้ำพระจะเป็นยังไงนะคะ ตามนี้มาดูเลยนะคะ
ในเมื่อฉันมีเธอเธอมีฉัน เส้นทางสู่ฝันคงจะไม่ไกล ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉัน
ค่ะ สวัสดีนะคะ ช่วยแนะนำชื่อเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงค่ะ
My name is Tawati Tongtap. My nickname is Tonker. I come from Phibunmangsahan High School.
อยากทราบนะคะว่ามาเข้าค่ายครั้งนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ก็มีความประทับใจใน English International Camp ในครั้งนี้นะครับ ก็พวกเราทุกคนก็มีความสนุกสนานในการทำกิจกรรม แล้วก็ สนุกไปด้วยกัน แล้วก็เต้นไปด้วยกันร้องเพลงไปด้วยกัน แล้วก็ทำกิจกรรมทำเล่นเกมต่างๆ แล้วก็เข้าฐานต่างๆ อย่างมีความสุขครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากบอกอะไรเพื่อนๆที่ไม่ได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้บ้างค่ะ
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับทุกคนว่าคือค่ายครั้งนี้เป็นค่ายที่มีความประทับใจแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เพื่อนๆทุกคนอาจจะไม่รู้
ค่ะช่วยกรุณาแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
Hello everybody, my name is Dechapon Thongsi. My name is Tro. I come from phibunmangsahan School and I'm studying Mathayom 4 Select. Thank you, teachers and the trainer. I'm happy in Phibun International Camp. Thank you very much.
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมิ้นก็อยู่กับคุณครูรุ่งกระแสการค่ะ คุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูคะค่ายภาษาอังกฤษปีนี้นะคะ
อืม
แตกต่างจากค่ายปีก่อนอย่างไรบ้างคะ
ก็มีอยู่สองสามอย่างที่แตกต่างกัน ประการที่หนึ่งก็คือนักเรียนที่มาเข้าค่ายครั้งเนี้ย เป็นนักเรียนที่เราได้คัดมาแล้ว โดยใครที่สอบทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษแล้วติด top 10 คือ 10 อันดับแรกของแต่ละระดับชั้น
คุณครูคะสำหรับประโยชน์ในค่ายนี้มียังไงบ้างคะนักเรียนจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้าง
เราตั้งเป้าหมายว่าหนึ่งนักเรียนที่มานี่จะต้องได้พูดภาษาอังกฤษกับคณะวิทยากรกับคุณครูเรา อันที่สองที่เราจะให้เกิดขึ้นก็คือเขาสามารถที่จะเป็นผู้นำและผู้ตามได้ คือเราจะมี leader ของแต่ละกลุ่มนะครับ เป็นผู้นำผู้ตามได้ ประการที่ 3 ก็คือเราจะจัดกลุ่มคณะนักเรียนม.1 2 3 4 5 6 ให้อยู่กลุ่มเดียวกัน เพื่อให้นักเรียนนี่ได้มีความสามารถในการปรับตัวเข้าหาเพื่อนใหม่ ๆ
คุณครูคะอยากให้ฝากอะไรเกี่ยวกับถึงนักเรียนโรงเรียน phibunmangsahan เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาไม่จำเป็นต้องมี IQ สูงเรียนได้ ใครๆก็เรียนภาษาได้ หนูยังไม่เข้าโรงเรียนเลย หนูก็พูดภาษาไทยเป็นแล้วใช่ไหมคะ เออ นั่นคือใครก็เรียนได้ สำคัญก็คือปากต้องพูดบ่อยๆ ใจกล้าแสดงออก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเอง ภาษาไม่ยาก ขอให้มีปากและมีใจ ค่ะ
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
จ้า
Thank you teacher.
You're welcome.
ถึงเวลาคราวนี้ต้องลาจากโอ้ลูกหลานเพื่อนยากต้องจากหนีขอให้มีความสุขทุกนาที อย่าได้มีพ้องภัยมาแผ้วพาน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พิธีค่ายภาษาอังกฤษนะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะเพื่อนๆก็กำลังจะกลับบ้านกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ชมเทปรายการ PM Television ไปก็กี่เทปแล้วคะพี่ปิ๊กกี้
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นเทปที่ 6 แล้วครับ
ค่ะ ก็ถือว่าได้หลายเทปแล้วเลยนะคะ เพื่อนๆก็คงจะอยากรู้นะคะ ว่าเบื้องหลังการทำงานนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อนๆในชมรม PM Studio นี่ต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนนะคะ วันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ที่เพื่อนๆก็คงจะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะพี่เป็กกี้
ครับงั้นเราไปทักทายเขาเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือเพื่อนๆชาว PM Studio แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ และพี่ค่ะ พี่ตั๊กค่ะประธานชมรมในประธานชมรมค่ะ
นี่ต้องให้พี่แนะนำตัวใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะ ชื่อณัฐวรรณดอกจันหลายคนอาจจะรู้จักแล้วนะคะ พี่อยู่ชั้นม .6/1 นะคะปีนี้นะคะพี่ได้รับหน้าที่เป็นประธานชมรม PM Studio นะคะ ประจำปีการศึกษา 2552 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยน้องคนข้างบนเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายมนัสรินกองทองครับทำงานคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
สวัสดีครับ ผมนายคุณปอนสุทำงานตัดต่อวิดีโอครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภากรชันจิต อยู่ฝ่ายคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
สวัสดีครับ ผมมงคลศรีแสดอยู่ฝ่ายวิดีโอและตัดต่อครับ
สำหรับจุดประสงค์ในการก่อตั้งชมรม PM Studio คืออะไรคะ
ค่ะสำหรับจุดประสงค์ของการก่อตั้งชมรม PM Studio นะคะ ก็ชมรมนี้นะคะก็ก่อตั้งมาแล้วเมื่อปี 2551 นะคะ ปีนี้ก็เข้าปีที่ 2 แล้ว จุดประสงค์ของการก่อตั้งก็คือนักเรียนมีรายได้ในระหว่างที่เรียนหนังสืออยู่อะค่ะ
ค่ะแล้วเห็นเพื่อนๆเขาแนะนำตัวกันแต่ละคนมีหลายหน้าที่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรตัดต่อกราฟิก โอ้ประชาสัมพันธ์อย่างนี้เนาะ
ครับ
ที่คนที่มาสมัครเนี่ย นี่แหละค่ะมันต้องมีใจรักในด้านนี้แน่ๆเลย
อีกอย่างก็ใจรักหน้าตาดีด้วยครับ
โอ้
ไอ้ที่ชมตัวเองกันไปหรือเปล่า
เอาไม่ชม
ไม่มันเป็นประจำอยู่แล้ว ปกติก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ มันเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะมาทำงาน
มาฝึกประสบการณ์
อยากมาฝึกประสบการณ์
ของเรา
ได้ข่าวว่านะคะ คุณครูชมรมนี้ดุดุเล็กๆน้อยนะแหมพูดถึงก็มาเลยค่ะหนูไม่ได้พูดนะคะเนี่ย อ้าวพี่ตั๊กพูดใช่ไหมเมื่อกี้ดิ
พี่ไม่ได้พูดอ่ะ
อ้าวพี่ตั๊กอ่ะพี่เป๊กกี้ดิอ้าวพูด
พี่ไม่ได้พูดเจอ
มาแอบนินทาคุณครูเล็กน้อยนะคะ คุณครูทศวรรษโผชัยหรือที่เราเรียกกันว่า
Teacher Tiger Tiger ค่ะ
ไม่พร้อมกันไม่พร้อมกันเอาใหม่3 4
Teacher Tiger
ไม่เดี๋ยวคุณครูนั่งดูเทปที่เราอ่านกันอยู่แล้วก็จะหัวเราะว่า
จะโดนกันไหมเนี่ย
จะโดนไหมอ่ะ
สงสัย
เอาดีกว่าคุณครูเป็นยังไงกันบ้างคะในความรู้สึกแล้ว
ก็ถามว่าดุไหม
ดุ
ดุไหม
ก็เป็นบางครั้งค่ะ จะว่าไม่ดุก็ไม่ใช่นะคะ ก็ดุค่ะ
ก็ดุ
เอ้า
ดูสิคะขึ้นชื่อว่า Teacher Tiger ขนาดนี้
ไม่ครับ
เวลาทำผิดไงคะก็มีดุบ้าง
อ้าวก็จริงนะครับ เวลาทำผิดครูก็ต้องดุแล้วก็ตักเตือนครับ
ใช่ เพราะว่าคุณครูก็มีหน้าที่ที่เป็นที่ปรึกษาเราแล้วก็คอยอบรมสั่งสอนเราด้วยค่ะ
เหมือนพ่อคนที่สองของเราครับ
เอ๊ะ มารวมตัวกันเยอะๆขนาดนี้มันจะต้องมีกฎเหล็กแน่ๆนอนเลยค่ะ
กฎเหล็ก
กฎเหล็กเลย
ใช่กฎเหล็ก
ไม่เหล็กได้ไหมครับกดเพชรได้ไหมครับ
กฎเพชรกฎเพชรเลยนะคะ
กฎเพชรมันยอดกันไปกฎเหล็กนี่แหละ
กฎเหล็กเนาะกฎเหล็ก
กฎเหล็กกฎเหล็กของเรา
ก็จะมีแต่งตัวสุภาพ
ใช่ แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย ใช่ค่ะ
ผู้สุภาพ มีความเคารพ
พูดหวานๆด้วยแม่ตาหวานๆ
มีความเคารพด้วยค่ะ
หวานมากนะ ผู้ชาย
ไม่ผู้ชายนี่หวานจนแบบว่ารู้สึกได้เลยว่าจะเป็นกระเทยหรือเปล่า
ไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่แต่สอแววแล้วหนึ่งคน
สอบแล้วแล้วค่ะ
สอบแล้วแล้ว
นี่ไงครับ คุณลุง
โดนแน่
คุณพูดอย่างนี้ได้ไงพี่เบกกี้เสียหายนะเนี่ย ถ้ามีคนอยากแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยคอมเมนต์ไฮไฟเราได้เลย
ใช่ข้อ
ใช่
อย่างที่เราบอกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขออีกทีได้ป่ะครับ
ใครจดไม่ทันก็เดินเข้ามาถามห้องสวนแล้วกัน
ค่ะใช่ค่ะ เดินเข้ามาถามที่ห้องสดก็ได้ค่ะ
หรือจะเอา อย่างนี้นะคะ ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้เอาอยากจะให้พี่ตั๊กนะคะ กล่าวอะไรเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับชมรมเกี่ยวกับเพื่อนๆนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณครูทุกท่านแล้วก็บุคลากรทุกคนนะคะ แล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับชมรมเราแล้วก็ให้เกียรติได้ใช้บริการกับชมรมเรานะคะ เราก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แต่สำหรับน้องคนไหนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักกับชมรมเรา ก็สามารถที่จะทำความรู้จักกับชมรมเราได้นะคะ ติดต่อเราได้ที่ห้องโสตทัศนศึกษา1เวลาหลังเลิกเรียนค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณประธานชมรมแล้วก็เพื่อนๆ PM Studio ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์วันแม่แห่งชาตินะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับ PM Variety สัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นอะไรงั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ PM Variety นะคะ หวังว่าเพื่อนๆชาวเท้าแดงทุกคนคงจะถูกใจกันนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน phibunmangsahan นายวิโรจน์บรรดาศักดิ์ที่ให้โอกาสในการแสดงออกในครั้งนี้ครับ
ขอขอบคุณคุณครูสถาพรอินคำน้อยและคุณครูทศวรรษโพชัย ที่ให้คำปรึกษาเรามาโดยตลอดค่ะ
รวมไปถึงคณะครูบุคลากรโรงเรียน phibunmangsahan ทุกท่านและที่ขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนๆทีมงาน PM Studio ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอดครับสำหรับ PM Television สัปดาห์นี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
ครับ